ทุกคน ตอนนี้กำลังทำอาหารให้กับแปดเซียน มี ต้มหมู แล้วก็อาหารเม็ดผสมด้วย คุณแม่ก็กิน เขาลอกกัน ร้องกันเจี๊ยกๆ ถาดเบลเลอร์เลยเนี่ย ถาดเบลเลอร์เดี๋ยวดูนะทุกคนในพริบตาเดียว เดี๋ยวใจเย็นๆ เข้าใจคำว่าใจเย็นๆไหม ยังไงเธอจะกินเหรอ มาชิมดูเป็นไง รสชาติเป็นไง โอเค อืมโอเคโอเค อืมโอเคนะ ใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึง เอามาแล้วเด็กๆให้ฉันลงก่อน ให้ฉันลงก่อนนะ ให้ฉันลงก่อน ให้ฉันลงก่อนเอา เอาเดี๋ยว หนึ่ง สองสามเอา โอ้โห กินอย่างกับ อร่อยไหมพวกเธอ อร่อยไหมกินเลยกินเลยกินเลยไม่ต้องมาสนใจ คุยด้วยยังจะมา โอ้โห ทุกคน มันเลี้ยงหมูเลย แปดเซียนทำไมเธอกินอร่อยอร่อยอย่างนี้ โอ้ คือตอนเด็กๆนี้ยังกินชามเดียวกันเนี่ยทุกคน ก็คือผมอยากให้เขารักกันกินชามเดียวกันไปก่อนเดี๋ยวก็โตอีกหน่อยก็แยกชาม โอ้โหภายในไม่ถึงห้านาที คุณแม่มาแจมกับเขาไหม มาแจมกับเขาไหม อ่ะลูกกินอะไรกันเนี่ย เออ หนูหนู โอ้โหเกลี้ยงเลย อร่อยกันไหม อร่อยไหมดูหน้า อืมอร่อยมากครับ <laughs> อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะ อืม พวกเธอต้องช่วยกันขายของนะนะกินเก่งอย่างเงี้ย นะ ไม่มีใครได้สักออเดอร์เลย <laughs> กินอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว ก็ล่ำเขายังขายได้เลย หนึ่งออเดอร์ <laughs> โอเคเดี๋ยวฉันจะไปล้างละเคลียร์ ก่อน ตอนนี้มาถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว มันมากับชายจร ชายจรโผล่หัวมาหน่อยดิ <laughs> นอนสวัสดีครับ แหมกลัวไม่ได้มาชายจรนะ ก็ล่ำอยู่ลงไปหาเสือกัน เสือ แดงไม่มาเลยมียายดำมา โอเค โอเคจ้ะเอ้าบัวแดงเธอจะมานี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรถ อย่าเพิ่งมา เหมือนหมาเลยนะ ไป เอาเสือไม่ได้บัวแดงมา <laughs> บัวแดงแต่วิ่ง วิ่งมาเอามาเลยเสือ เอาเลย เอาเลยเข้ามา เข้ามา มาเสือจะเข้ามาไหม มา เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเอานี่ก่อน ชามก่อน ชามอยู่ไหน เดี๋ยวบัวแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าจะกินทางนี้นะบัวแดง นี่ของพี่เสือ เอาบัวแดงเดี๋ยวไปกินข้างนอกไปมานี่เอามาเอามานี่ เอาบัวแดงมานี่เอามานี่เอา เอาบัวแดงมานี่เอาไปกินข้างนอก เอาไปกินข้างนอกเอา มานี่นี่นี่ เดินมาหากินไปเลย เดินกิ นั่นน่ะบัวแดง เสือไปกิน เสือลงมาเลย มาเสือลงมาลูกลงมาเร็ว เอาลงมาลงมาเร็ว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 กิน ให้บัวแดงไปกินข้างนอกมากินลูก กินแล้วเออกินแล้ว อ่ากินใช่ไหม มันสายแล้วเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะ เห็นไหม ก่อนแล้ว นะ เหยียบบัวแดง อย่างกับหมาเนี่ย
เออมันยาม
ปิดประตู เสือกินอยู่ข้างในครับ เอากินนี่นี่คุณใจขอนี่ไงอ่ะเอากินนี่
เอ้ยมันตัวเพ่
อ่ะมันนี่อ่ะนี่นี่ อ่ะเอากินเลย เอาจับหัวในรูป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 หัวใน
มันตัวไก่ปูนี่มันนะ
เออรูปหัวในเออเออขอกอดเลยนะกอดเลยดิขอกอดหน่อยโอ้ยไม่ได้น่ารักจังเลยนี่ มันมา เอ๊ะ ไปอยู่บ้านฉันไหม หมานั่นไล่แน่เลยโอ้โหเชื่องเอาโอเค
เขาเขาสารเขาเปลี่ยนมันแกนะมันกินแล้ว
ไม่กินข้าวสารทุกคนบัวแดงเขากินข้าวสุกแล้วหุงแล้วเห็นไหม
เออมันชอบกินข้าว
โอ้ ฉลาด ตะกี้ผมจอดรถวิ่งอย่างกับหมาตัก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 อะ โอ้ มันหมาทุกคน ถ้าบ้านผมไม่มีหมาเยอะนะอยากไปเลี้ยงมากเลยสงสารนะน่ารักเชื่อง โอเคนะบัวแดงสายแล้วฉันจะไปแล้ว ไปแล้วขวายแล้ว
มันเรียกไปไก่จ้วงก็ได้เลย
เออนั่นแหละกัน
มันถึงไงนะมันน่าเนี่ย
มันลวกกันใจมันลวกเตี้ย
เออเนี่ยมันเป็นไก่ปู
อืม นะอยู่กับคุณยายนะ
แต่ก็เอี่ยมมากาเนี่ย
อิ่มแล้วกินน้อยเดียวเนี่ย
เอี่ยม
เดี๋ยวไปกินหาหนอนหาหมดนะ
เอี่ยมก็เก็บไปอันที่ อันนี้มันนะ
ฮะ
ตอนเอาลงมันเก็บไปติดตรงนี้ก็ได้
อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหม
ไก่เอี่ยม
มันอิ่มแล้วใช่ไหม
ไก่เอี่ยม
อิ่มแล้วใช่ไหมฉันจะเก็บเลยนะเดี๋ยวไปกิน
แม่นะ
มื้อเที่ยงอิ่มแล้วทุกคน เก็บไว้เขา จะวิ่งตามไม่ต้องมา ไม่ต้องมาไม่ต้องมา <laughs> ปิดประตูทุกคนบัวแดงจะตาม ฉันไปแล้ว <laughs> เขาจะตามทุกคนปิดประตูกัน <laughs> เหมือนเหมือนหมาเลย นั่นนั่นมีการกางปีกด้วย บัวแดง เอามันดีละ เอาไปกินซะ กินซะดำ
วันและคืนผ่านพ้นไป แต่ใจฉันยังเหมือนเก่า ยืนอยู่ตรงที่เดิมที่เรา เคยยิ้มและมองตากัน เงียบงันในบ้านหลังเดิม